ปูตินกำลังป่วยอย่างนั้นเหรอ เขาเป็นมะเร็ง เขาเป็นโรคพาร์กินสัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ ทำไมในตอนนี้ถึงมีการตีข่าวการป่วยของปูตินออกมามากมาย และเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่ปีอย่างนั้นเหรอ เรื่องราวเป็นยังไงในวันนี้แหละ เราจะพาท่านผู้ชมมาดูกับปริศนาการป่วยของปูตินในช่อง Mystery World กันนั่นเองครับ เรื่องการเมืองโลกเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็น topic ที่เราคุ้นเคยกันแล้วล่ะ เพราะว่าช่อง Mystery World เองก็เอามาพูดอยู่บ่อยครั้งนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยเราจะมาเจาะเรื่องข่าวที่ว่าปูตินเนี่ยป่วย ปูตินเขาเป็นพาร์กินสันหรือเปล่า หรือกำลังเป็นมะเร็งอยู่ เป็นมะเร็งเลือดเนี่ย โอ้ยเรียกได้ว่าใกล้เต็มทีแล้วนะครับ ใกล้จะสิ้นอายุขัยแล้ว บางข่าวบอกว่าปูตินเองเนี่ยอาจจะอยู่ได้อีกแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงต้องออกมารีบทำสงครามขนาดนี้ หรือว่าเพราะว่าเขาเองเนี่ยนะครับผมป่วยหนักมากๆเลย มันทำให้ความคิดของเขาหรือว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยไม่เหมือนเดิม ในวันนี้เองเนี่ยเราก็ไปหาข้อมูลพวกนี้เนี่ยมาจากหลายแหล่งข่าวมากมายเลยนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วก็ได้ข้อสรุปที่ดีมากๆเลยนะครับจากสำนักข่าว The Economist นั่นเอง เพราะเรียกได้ว่าผมคิดว่าสำนักข่าวนี้เนี่ยนะครับผมทำออกมาได้เป็นกลางที่สุดแล้วเลยครับ เรื่องราวเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราสรุปกันมาจากหลายๆข่าวให้ แล้วก็มาพูดถึงข้อสรุปที่ทาง The Economist อ่ะเขาพูดถึงออกมาให้ทุกคนฟังกันก็แล้วกันนะครับโดยอย่างแรกเลยเนี่ยข่าวปูตินป่วยเนี่ยก็จริงๆก็อาจจะมีมาซาซาเนี่ยนะครับผมตั้งนานมาแล้วนะ แต่หลังจากช่วงการรุกรานยูเครนของทางรัสเซียเนี่ยก็ได้มีข่าวนี้ออกมาอย่างหนาหูแล้วก็บ่อยครั้งเป็นอย่างมาก แต่แน่นอนนะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะเป็นความจริงนะครับผมแต่มันก็อาจจะมีความจริงซ่อนอยู่ในนั้นทำไมถึงต้องมีข่าวนี้ออกมาบ่อยๆเลยครับก็เรียกได้ว่าแน่นอนสำหรับประเทศไทยเองหรือว่าสำหรับในหลายๆที่ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างเปิดกว้างเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นโลกเสรีถูกไหมแล้วโลกเสรีเองเนี่ยก็ดูจะอยู่ขั้วตรงข้ามกับทางปูตินนะครับก็ไม่แปลกนะครับผมที่จะมีการออกมาโจมตีศัตรูนั่นเองซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นสงครามข้อมูลสงครามข่าวสารนะครับแล้วก็เป็น propaganda ทางสงครามด้วยซึ่งจริงๆไอ้พวกแบบนี้เองเนี่ยก็มีมาตั้งแต่แบบยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุคสงครามโลกครั้งที่สองแล้วหรือว่ามีไปก่อนหน้านั้นอีกแบบเฮ้ยลือกันกษัตริย์สมัยก่อนเงี้ยอุ้ยกษัตริย์เมืองนั้นมันเป็นปีศาจแล้วต้องฆ่ามันมันมีมาอย่างเงี้ยตั้งนานแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าพอเวลามีข่าวออกมาว่าปูตินป่วยเนี่ยมันก็เป็นการให้ขวัญกำลังใจเกี่ยวกับผู้คนด้วยถูกไหมเพราะว่าโอ้คนที่ไม่ชอบปูตินเนี่ยก็คงอยากจะให้เขารีบๆตายไปสักทีเถอะอะไรแบบนี้แล้วก็หลายๆคนก็เชื่อว่าโอ้ถ้าปูตินตายเนี่ยสงครามจะต้องจบอย่างแน่นอนมันก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีข่าวแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมแต่เรียกได้ว่าในข่าวพวกนี้เองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีซอสหรือว่าแหล่งข่าวใดเนี่ยที่ดูจะเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เลยนะครับบางก็ว่าโอ้ยมาจากคนสนิทปูตินบ้างก็ว่ามาจากอดีตสายลับบ้างก็ว่ามาจากรัสเซียโอลิการ์ที่ถูกเนรเทศออกไป ซึ่งแน่นอนอย่างรัสเซียโอลิการ์ที่ถูกเนรเทศออกไปเนี่ยมันก็ถูกเนรเทศออกมา มันก็ต้องแบบไม่อยู่ขั้วเดียวกับปูตินอยู่แล้วนะก็ต้องกล่าวโจมตีเป็นธรรมดานะครับ แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมทางรัสเซียเองก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนะว่าปูตินกำลังจะตายเนี่ยโอ้ยไม่จริงเลย ไม่งั้นปูตินจะมาทำงานแบบนี้ได้ยังไงล่ะลองดูสิเขายังดูมีสุขภาพดีอยู่เลยยังมาเยี่ยมทหารยังมาทำอะไรอยู่เลย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมมันก็อาจจะเป็นความจริงแต่ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะมีการปิดบังด้วยหรือเปล่าเพราะว่าตัวของปูตินเองเนี่ยพูดกันตรงๆนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบอดีต เค จี บี หรืออะไรก็ตามแต่ปูตินเนี่ยก็เป็นมนุษย์เหมือนเราๆนะครับผมณปัจจุบันนี้เองเนี่ยอ่ะพูดกันตรงๆอายุก็มากแล้วอ่ะอายุของปูตินเนี่ยอยู่ที่หกสิบเก้าปีแล้วนะครับก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีโรคหรือมีอะไรถามหาแล้วอ่ะก็อายุปูนนี้แล้วนะครับก็อาจจะมีโรคนู้นแทรกซ้อนเข้ามามันเป็นไปได้หมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองการที่ปูตินไปหาหมอเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าเขาป่วยหนักก็ได้นะครับเขาอาจจะป่วยเฉยๆก็ได้แต่ตรงนี้เองเนี่ยข่าวมันอาจจะออกมาเกินจริงไปหน่อยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าทางรัสเซียเองเนี่ยก็ออกมาบอกว่าแข็งแรงดีซึ่งแบบคนอายุหกสิบเก้าที่มันแข็งแรงดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคงมีแหละแต่มันหายากมากๆนะครับก็เรียกได้ว่าเราก็คงมาดูกันแล้วว่าเฮ้ยถ้าปูตินเนี่ยเป็นคนอายุหกสิบเก้าแล้วสุขภาพเขาน่าจะเป็นยังไงอย่างน้อยเนี่ยมันคงจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับคนหนุ่มอย่างแน่นอนละแล้วทีนี้เองเนี่ยนะครับผมตัวของปูตินเองเนี่ยก็ต้องเจอกับสภาวะความเครียดค่อนข้างเยอะด้วยนะครับก็เรียกได้ว่ามันอาจจะทำให้เป็นตัวเร่งให้สุขภาพเขาแย่ลงหรือเปล่าตรงนี้เองผมก็คิดว่ามีส่วนเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่างานที่แบบเป็นแบบผู้บริหารประเทศเนี่ยไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีศัตรูมีอะไรคอยจะจ้องเล่นงานอยู่ตลอดเวลาก็ต้องเป็นงานที่ระวังตัวอยู่ตลอดเวลานะครับคือเรียกได้ว่าอยู่บนแบบจุดสูงสุดของฟู้ดเชนอย่างนี้เนี่ยมันก็มีคนจ้องจะโจมตีจ้องจะทำลายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมการมีข่าวออกมาว่าเขาป่วยเขาจะตายเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่ปีเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยแต่ก็เรียกได้ว่านะครับอย่างสำนักข่าว The Economist เองอ่ะก็ได้ออกมาบอกว่าจริงๆไอ้ข่าวพวกนี้มันไม่ได้มีซอสอะไรที่เป็นความจริงเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เราสามารถสรุปได้ก็คือเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่ามันจริงหรือไม่จริงเพราะว่าแน่นอนทางรัสเซียตอนนี้อยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่าตึงเครียดแล้วก็ต้องต่อสู้กับทางยูเครนถูกไหมมีการทำสงครามเนี่ยเราก็ต้องออกมาบอกให้ประเทศของเราดูเข้มแข็งก่อนถ้าเรียกได้ว่าประเทศที่ทำสงครามอยู่ดูอ่อนแอก็จะเป็นการเปิดช่องให้ถูกโจมตีอีกเพราะฉะนั้นเองปูตินอาจจะป่วยจริงๆก็ได้แต่รัสเซียต้องออกมาปิดข่าวเอาไว้ว่าโอเคยังแข็งแรงอยู่ผู้นำของเรายังแข็งแรงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพูดกันตรงๆแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับจะไม่ชอบปูตินแล้วก็คิดว่าเฮ้ยถ้าปูตินไม่อยู่เนี่ยโลกอาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่ในรัสเซียเองเนี่ยนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับผมว่าปูตินเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอำนาจจริงๆและในช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าปูตินเนี่ยเอ้ยเกิดหลุดจากอำนาจหรือว่าเกิดตายไปเกิดอะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยนะครับแน่นอนรัสเซียเนี่ยอาจจะจบสงครามกับยูเครนได้หลายๆคนบนโลกคงจะดีใจเป็นอย่างมากแต่รัสเซียเองเนี่ยจะสูญเสียไปจำนวนมากเลยนั่นเองครับเรียกได้ว่าเหมือนแกนกลางที่มันโฮทุกอย่างเอาไว้เนี่ยในระบบแตกออกนะครับผมมันจะทำให้เกิดช่องว่างทางอำนาจนั่นเองนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยเมื่อไม่มีปูตินอยู่แล้ว ทางรัฐบาลเองเนี่ยก็อาจจะคิดว่ารัสเซียเนี่ยจะต้องทำการสงบศึกหรือว่าจะต้องทำข้อสัญญาที่จะจบสงครามนี้แล้วรัสเซียจะสูญเสียผลประโยชน์เป็นจำนวนมากคือรัสเซียในตอนนี้เองเนี่ยก็มีการยึดเหมืองยึดพลูโตเนียมยึดอะไรไปซึ่งมีมูลค่ามหาศาลมากๆทีนี้เองอ่ะถ้าเกิดไม่มีปูตินอยู่แล้วเนี่ยรัสเซียจะต้องคืนสิ่งเหล่านั้นให้หมดแล้วก็บวกกับจ่ายค่าความเสียหายให้อีกก็เรียกได้ว่าจะเป็นการ setback ให้กับประเทศรัสเซียไปเลยคือถ้ารัสเซียแพ้เนี่ยแน่นอนโลกใบนี้อาจจะดีใจถูกไหมโอ้โหไม่ต้องมีสงครามกันแล้วแต่รัสเซียเองอาจจะถูกถอยหลังไปอีกเป็นสิบปีเลยซึ่งแน่นอนนะครับผมก็ไม่มีใครอยากให้เกิดอย่างนั้นในรัสเซียหรอกถึงแม้ว่าจะเป็นโอลิการ์เองก็ตามเนี่ยอาจจะมีโอลิการ์บางคนที่อยากจะให้เกิดแบบนั้นแต่แบบโอลิการ์ที่กุม power หลักๆที่อยู่ใกล้ชิดปูตินเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นนะครับผมเป็นเจ้าของบริษัทพลังงานอยู่ในแวดวงตรงนี้กันแทบทั้งหมดเลยแล้วพลังงานในตอนนี้เนี่ยโอ้โหราคาพุ่งสูงเพราะสงครามถูกไหมเราโอลิการ์พวกนี้ได้ประโยชน์กันทั้งนั้นนะครับแต่เรียกได้ว่าโอลิการ์บางคนเนี่ยที่ออกจะมีข่าวว่าแบบเฮ้ยมันไม่เห็นด้วยเลยอะไรแบบนี้เนี่ยก็คือโอลิการ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในวงในสุดๆตรงนี้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นโอลิการ์ที่ปูตินเองอ่ะอาจจะต้องการจะกำจัดอยู่แล้วซึ่งบทความนี้เองเนี่ยก็ได้มีอดีต ซี ไอ เอ เนี่ยออกมาทำวิเคราะห์เอาไว้ด้วยนะครับว่าการที่อเมริกาเองยึดทรัพย์รัสเซียแบบนี้เนี่ยได้ทำลายโอลิการ์เป็นจำนวนมากปูตินเองอ่ะอยากทำแบบนั้นอยู่แล้วตัวของอเมริกาเหมือนช่วยทำให้ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งปูตินเนี่ยก็จะเหลือแต่โอลิการ์ที่ทรงอำนาจจริงๆในรัสเซียแล้วก็เป็นโอลิการ์ที่ใกล้ชิดและเชื่อฟังเขาเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเองจากหลายๆข่าวที่ได้อ่านวิเคราะห์มาเนี่ยนะครับก็คือเราไม่สามารถสรุปได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วปูตินป่วยหรือไม่นะครับแต่ไอการที่รัสเซียบอกว่าโอ้สุขภาพดีแข็งแรงสุดๆไปเลยเนี่ยอันนี้ผมก็คิดว่ามันก็อาจจะดูเกินจริงไปหน่อยสรุปก็เรียกได้ว่าปูตินเนี่ยนะครับผมก็เป็นชายอายุเจ็ดสิบคนหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็ต้องเจอกับสภาวะความเครียดเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการป่วยบ้างก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เรื่องการป่วยหนักอย่างเช่นเป็นมะเร็งหรือว่าโอ๊ยพารานอยจะบ้าตายอยู่แล้วหรือว่าแบบโอ๊ยอยู่ได้อีกปีเดียวอยู่ได้อีกหกเดือนอยู่ได้อีกสองปีอันนี้มันก็ดูเกินจริงแล้วก็ไม่มีมูลความจริงเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเวลาเสพข่าวเนี่ยนะครับก็เสพข่าวอย่างมีสตินะครับแล้วก็อาจจะลองดูไปหลายๆข่าวหลายๆสำนักนะครับเพื่อเอามาเปรียบเทียบกันว่าเอ้ยอันไหนมันดูเกินจริงไหมอันไหนมันเป็นยังไงก็เรียกได้ว่าคลิปนี้เองเนี่ยไม่ได้ทำออกมาเพื่อมีจุดมุ่งหมายจะสนับสนุนฝ่ายไหนนะครับเพียงแต่อยากเล่าข้อเท็จจริงให้ท่านผู้ชมเนี่ยมองอะไรแบบตรงๆเท่านั้นเองคือมองหนึ่งเนี่ยเฮ้ยเราลองถอยหลังออกมามามองสองบ้างลองถอยหลังออกมามามองสามบ้างนะครับเห็นความจริงเนี่ยให้เหมือนคริสตัลนะมันอยู่ที่มุมมองเราลองเปลี่ยนมุมมองมองคริสตัลอย่างเงี้ยแสงตกกระทบทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะก็เรียกได้ว่าทำให้เราได้เห็นถึงมุมมองใหม่ๆเห็นถึงเรื่องราวใหม่ๆเป็นอย่างมากเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้นำมาฝากกันหวังว่าข่าวนี้เองจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทุกคนยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ